ข้าวแกงร้านนี้คนเยอะมาก ข้าวแกงร้านนี้เยอะอะ
อืมหลากหลายดีเนอะ
เป็นแบบล้อมรอบเลยเนาะ
เออเยอะอย่างมากเลย
คืออาหารเขาอะเป็นรอบเต็นท์นี้เลยนะ
เออเยอะ
เออเยอะขายดีด้วยอะ เออ ชื่อร้านข้าวแกงป้าอารี
หลายสิบอย่างเอางี้ดีกว่า
เนี่ยดูสิ คือทั้งเต็นท์ใหญ่ๆเนี่ยอาหารเป็นสี่เหลี่ยมรอบนี้เลยอะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเดิน พามาเดินที่ตลาดหน้าศาล ตรงนี้ที่เรายืนอยู่ข้างหน้านี้เป็นศาลจังหวัดชลบุรีค่ะ ตอนนี้มันใกล้ๆจะ6 โมงแล้ว ไม่แน่ใจว่าเขาจะเริ่มตั้งแล้วหรือยังเนาะ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูก่อนนะ ตรงนี้เป็นร้านปลาเผา จะมี2ร้านติดกัน เดี๋ยวเราลองเดินดูก่อนเนาะ
เอ๊ะอันนี้คือแหล่งปลาเผาหรือยังไง
ตรงนี้ก็มีอีก
เยอะมาก
ร้านเมี่ยงปลาเผาเยอะเลยเนาะ
น่าจะเป็น10 ร้าน
โอเค
เนี่ยเอ้ยใครชอบปลาเผาเนี่ยมาตรงเนี้ย
แหล่งรวม
มีให้เลือกเยอะมาก
ศูนย์รวมปลาเผา
นี่ดูร้านนี้ดิปลาเป็น นะปลาเผาเยอะดูน่ากินจัง
ร้านนี้ดูน่ากินนะคะ
เนี่ย
มาหา
สวยจัง
ราชาปลาเผา อ่ะเดี๋ยวลองดูดิ เยอะมากเลย
ปลาทับทิมปลากระพงครับ
อันนี้ปลาอะไรอะคะ
อันนี้ปลากระพง
อ๋อกระพง
ทีม
มีสาม อันนี้ปลาทับทิม
มีกระพงกับทับทิมเนาะ
ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
กระพงมี36กับ34
36กับ34
ทับทิมจะมี28ก็มีตัวเล็ก
อ๋อโอเค
28 300 32 34
วันนี้น่ากิน ขอบคุณค่ะ โอ้โห
เยอะ
แหล่งรวมปลาเผา
ดูน่ากินนะ
อืม โหตัวใหญ่ น่ากินจัง นี่ข้าวมันไก่ทอด ข้าวมันไก่ป้ายแดง เย้ อันนี้ก็น่ากิน โอ้ยไก่เยอะเลยอะขายดีแน่ร้านนี้แบบว่าไก่เยอะมากๆดูดิ
น่ากินเชียว
ทั้งไก่ต้มไก่ทอดอ่ะ น่ากินอ่ะ โอ้โห
ข้าวมันไก่ธรรมดา40พิเศษ50ค่ะข้าวมันไก่ทอด40ข้าวมันไก่ต้มทอด50กิน
อืม นี่อะไรเครปไส้ทะลัก
ไหนไส้ทะลักจริงไหมไปดูซิ
เครปไส้ทะลัก มองไม่เห็นนะเขาอยู่สูง พี่ปาเดินต่อ ร้านนี้สุกี้กระทะร้อน อันนี้อะไรอ่ะร้านหน้าก๊กครัว เขาบอกว่าเป็นตำนานร้านหน้าเมืองชลหน้าศาลเลยนะ คนเยอะร้านนี้หอมนะหอมน้ำราดหน้า โอ้โหบะหมี่ตู้นี้ก็น่ากิน
อืม
ของเขาเยอะอ่ะ
เยอะ ของเยอะ
ของเยอะและสะอาดด้วยนะ ดูสะอาดร้านเนี้ย
ของเยอะแบบเอิกเกริกมากแถวนี้
<laughs>
ของเยอะเอิกเกริกเลย
เออกระเริกมโหฬาร
กระเลิกเอิกเกริกทุกเรียกว่าเอิกเกริก เอิกเกริกทุกร้าน
อารมณ์มันคล้ายๆประมาณตลาดนครปฐมเนาะ องค์พระนครปฐมอะประมาณนั้น
อารมณ์นั้น
ประมาณนั้นเลยนะคะ
เยอะเยอะอะไรน่ากินทุกร้านเหมือนกัน
เออ น่ากินทุกร้านจัดร้านดีทุกร้าน คือเป็นอาหารแต่ละร้านแล้วก็จะมีโซนให้นั่งด้วยเหมือนกันนะคะ จะนั่งทานที่นี่ ซื้อกลับก็ได้หรือว่านั่งทานก็ได้ก็มีแบบแต่ละร้านจะมีโต๊ะจัดให้นั่งด้วย
แต่คืออันนี้ที่กินเหล้า
โอ้ยเยอะอะ